สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง If Queen Family เอ้ย If Queen Channel Family 2 กันเลยนะคะ แล้ววันนี้ If Queen ก็จะนำภาพนิ่งเกี่ยวกับ อิงฟ้าวราหะและชาลอตออสตินนะคะ อาจจะมีคนอื่นเกี่ยวข้องนิดนึงนะคะ ขออภัยใน ความเสียงสอดแทรกนั่นก็คือพัดลมนะคะทุกคนค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดติดตามกันนานๆนะคะ ให้กำลังใจกันด้วยนะคะทุกคนค่ะ พูดเพราะที่สุดนะเนี่ย ถ้าใครชื่นชอบมิสแกรนด์ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้อีฟวีนด้วยนะคะ ในที่นี้ก็คือว่าอีฟวีนเนี่ยเอามาลงเนี่ย ก็ไม่ได้ทำให้เขาเสียหายแต่อย่างใดนะคะ มาในทางที่ดีต่างหากค่ะ ไม่ได้มี แฝงร้ายอะไรก็ตามค่ะ